ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่ทางขึ้นวัดศรีกะอางนะครับ จะเป็นทางขึ้นนะครับ ก็ทางขึ้นก็ จะชันๆหน่อยนะครับส่วน ตรงนี้ ทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางที่ลงมานะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่วัดศรีกะอางนะครับอำเภอบ้านนานะครับจังหวัดนครนายกนะครับก็วันนี้ผมขึ้นมาเที่ยวบนวัดศรีกะอางครับซึ่งมีพระใหญ่ ครับองค์ใหญ่มากเลยนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่วันธรรมดาครับไม่น่าจะมีคน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็จะมี นี่ครับ มีน้ำตก ไหลผ่านรูปปั้นมังกรนะครับ นี่สวยมากเลยครับ นี่จะเป็นทางขึ้นครับ ก็วัดค่อนข้างที่จะ อยู่บนเขานะครับก็เลย ไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะครับ ครับอันนี้เป็นทางขึ้น พระใหญ่นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นจุดสักการะครับจะมีธูปให้ครับ มีไฟแช็กให้นะครับไว้ไหว้ได้นะครับ นี่ครับพระองค์ใหญ่ ใหญ่มากเลยครับอันนี้ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่ครับมองไปก็จะเป็นด้านล่างจะเป็นบันไดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทางขึ้นเขามา เป็นไงหนูสวยไหม
สวยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ก็แถวน้ำตกกะอาง แถว อะไรนะสวนใครวะ
แถว ลานการเดิน สวนใครว่า
ก็แนะนำมาขึ้นมาทำบุญ ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีคนขึ้นมาด้วย
ครับ
แต่ว่าวัดสวยค่ะเป็นวัดเก่าแก่
มาสวยมาก ครับ
น่าทำบุญมากค่ะ
ครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินดูรอบๆพระองค์ใหญ่นะครับ นี่ รอบฐานเลยนะครับเนี่ย ก็วัดค่อนข้างเงียบอยู่นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปครับคือ คนไม่น่าจะ ขึ้นมาเที่ยวครับ เพราะว่า เนี่ยมี ค้างคาวเต็มเลยครับ นี่ค้างคาวอยู่ในถ้ำครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ตรงนี้ก็น่าเป็นจุดที่ค้างคาวอยู่ด้วยครับ นี่ก็น่าจะเป็น กุฏิพระนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาที่บริจาคทำบุญนะคะ เพราะว่า
หาตู้บริจาค
หาตู้บริจาค
วัดไม่ค่อยมีใครจริงๆอะเนาะ
เงียบมาก
เงียบมาก
มาสักพักจะไม่เจอใครเลย
ก็น่าจะเป็นวัดป่าหรือวัดที่ ไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีพระอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เดินหาไอ้ตู้รับบริจาคครับว่าจะทำบุญด้วยครับ ครับ ตรงนี้ก็ จะมี รูปปั้นพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราก็มาไหว้กันได้นะครับ นี่ครับอยู่ ใต้ต้น น่าจะเป็นต้น เขาเรียกต้นอะไรนะต้นไทรป่ะ นี่ครับพระ ก็จะมีจุด มี มีธูปมีเทียนไว้ให้ไหว้ได้นะครับตรงนี้ ก็สรุป หาที่ตู้รับบริจาคไม่เจอครับว่า อยู่ตรงไหนครับก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมาครับก็แวะขึ้นมาไหว้พระอย่างเดียวก็ได้นะครับ ครับ